ครับงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเขาจับเลขศูนย์กับเลขห้าแล้วก็เลขแปด
เลขศูนย์ห้าแปด
จ้ะได้อยู่ลอตเตอรี่ข้างหน้ามันออกศูนย์ห้าแปดข้างล่าง ข้างล่างมันออกแปดห้าไง
ครับแล้วงวดที่แล้วก็งวดก่อนนู่นนะ
ก่อนนู้นมันจัดนานมากเลยเดือนก่อนนู้นถูกอยู่
ออกก็ถูก มาจับทีไรเข้าทุกทีบ่
จ้ะแต่นานๆไม่ค่อยได้พามาไม่เขากราบเฉยๆไม่เคยได้ขอเลข
อืม
บทชีอยู่นี่เด้ออยู่
อืม
อยู่กับมะฟื
ครับงวดนี้ได้ขอหลวงปู่อ่ะ
บทชีน้อยบทชีน้อย
สวดมนต์
ลูกปิงปองไหมลูก
น้องอะไรนะน้องอะไรนะ
น้องแพร
น้องแพรนะครับ จะมาจับมาเซียมซีเพราะงวดที่แล้วเข้าเนาะ
นี่นี่มาจุดนี้
จ้ะเข้าอยู่เขาจับห้าแปด
จับห้าแปด
จับได้ห้าแปดจ้ะ
อืมจับได้ห้าแปดงวดนี้ก็มาจับอีก
จุดตรงนี้นะ
อ่า จุดทูบขอหลวงปู่แบบ ขอแบบให้แม่หมดหนี้หมดสินน้อย
แม่มนตรีมนต์ศิลป์น่ะจะเป็นดาราเห็นบอกเมื่อวานดารามาตรงนี้แหละเมื่อวาน
และเมื่อวานใครมา
ดารา
ใครนะชื่ออะไร
นะชื่ออะไรก็ไม่ได้ทราบเลยทำเขาเนี่ย
แต่รู้ว่าเป็นดารา
เออเป็นดารา ก็มาสองครั้งแล้ว
อ๋อ อ๋อ ดาราไม่รู้ชื่ออะไร
เออดาราภาพยนตร์
ดาราภาพยนตร์ใครเนาะ FC นะครับ
อะไรเนาะคนคนไม่ไหม้เนาะ
โอ้ยตาจะไปจำอะไรได้ดิ
คนไม่
ตา ตาจะจำอะไรได้เนาะ
จำไม่ได้เนาะ
นาเรียกยังจำไม่ค่อยได้เลยตา
คนรุ่นใหม่นะ
ครับน้องแพรนะครับ ต่อไปก็จะเป็นดาราเหมือนกันนะครับเนี่ย
ดาราได้สวยด้วย
จะชวนโอเคจะชวนด้วยสมมติโอเค
สวยด้วยอ่ะ อืม
เอาตัด
อ่ะ
กราบสวยๆก่อนลูก
กราบสวยๆขอหลวงปู่เรียนเก่งๆ
ตั้ง
อ่า
นะจ๊ะ เออ นี่เห็นน้องแพรนะครับ น่ารักมาก เรียนอยู่โรงเรียนไหนบ้านละลม
บันจโบ
บ้านจบกบ่กี่ขวบแล้วเนี่ย
ห้าขวบ
ห้าขวบโอ้คันมือแล้วเนี่ย
เอาเอาไปจับเลยเอา
จะหยิบลูกปิงปองอธิษฐานก่อนลูก
ลูกปิงปอง
อาจจะทานก่อน
อธิษฐานตั้งเออ
อะขอหลวงปู่อะไรยังเมื่อกี้นี้
อืมเขาพูดเลยนะ
ขอแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอ
พูดดังๆหน่อยวะ
แล้วโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยสิอืมเออ นี่ โอ้ ดาราตัวนี้ น้องแพร
คนคนให้ทั่วก่อนลูก
คนด้วย เสียงดังๆหน่อยปุ๊บปุ๊บหมุน คนเออ นั่นแหละ
เอาคุณเอามองจากฟางนั่นน่ะ
อู้
เลขอะไร
เลขห้า
เลขห้า
อ่า
โอ้
วางก่อนลูก แล้วก็จับ
เอออืมวางไว้ก่อนก็ได้อะ
คน
เลขศูนย์
หันเลขมา
ฮะ
หันเลขมา
เลขศูนย์
เลขศูนย์ห้าศูนย์จ้ะเออห้าศูนย์มาแล้วตั้งไว้นี่ก็ได้จ้ะ
วางลงก่อนก็ได้ลูก
เดี๋ยวให้พี่ตาเรียงให้ตาตา อะไรก่อนห้าก่อนเนาะ
เอาแค่สามสามครั้งก็พอลูก
อืม
เลขสาม
เลขสาม
วางลงพอแล้วแล้วก็ทูสวยๆทูหลวงปู่สามครั้ง
โอ้ ถูกหลวงปู่สามครั้งตั้งเลยห้าศูนย์สาม
สามสามศูนย์ห้า
เอาเมื่อกี้นี้จำห้าก่อนใช่ไหม
เออห้าก็เอาไว้ตรงนี้แล้วเนาะ
อืม
บ่มันเอาไว้
เออ
อะไรที่เขาหยิบก่อน
จับนี่ เออห้า
ห้า ห้าศูนย์สามเอา
ห้าศูนย์สามนี่ในสาม
โอ้ปีทนหันได้งุ่นบ่ <laughs> อ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะ เออ นี่นี่
เออ
นี่
ได้นี่เงี้ยเอาส่วนตั้งให้น้อย <laughs> ไม่อยู่เลยอ่ะต้องเอา อ่ะห้าศูนย์สามอ่านี่ FC
งวดก่อนเลยมาเอาลอตเตอรี่ไม่มันไม่ได้แปดห้ามันได้ศูนย์ห้าแปดข้างหน้าค่ะ
หมดแล้วได้ใช่ไหม
จ้ะเขาจับแบบนี้แหละเขาได้
นี่ ห้าศูนย์สาม
เออเขาได้ศูนย์ห้าแปด
ครับ
แต่มันออกล่างแปดห้าไง
เลขสวยนะนี่ห้าศูนย์สาม
ให้พูดน้อยวะ
พูดหน่อยสิ
พูดนะ
เขา
เห็นหลวง
ตั้งยกมือขึ้นสิลูก
เห็นหลวงปู่ไหม
บอกว่า
เมื่อกี้นี่ขอหลวงปู่ยังไงบ้าง
ขอให้เลขที่อีนางจับถูก
ไหน ขอหลวงปู่ว่าไง
พูดดังๆพูดดังๆที่ให้
ให้เลข
ลุงปูที่ให้นั่ง
เขาบอกให้เลขหลวงปู่ให้ถูก
ให้เลขที่หนูจับให้หลวงปู่ถูกถูก
ถูกบ่ อ๋อ
พูดไหนนางพูดอ่ะ
ถูกงวดนี้
ใช่ไหม
ถูกได้เลย
ถูกได้แหละ
เออ
ถูกไหมวันนี้
ได้
พูดแรง
กินขนมก็ไม่ใช่ปากมาก
อ๋อ
ๆพูดแรงๆว่ะพูดดังๆพูดดัง
ขอพรหลวงปู่ว่าไงบ้างเมื่อกี้นี้
นี่
ไม่มีเลยไม่มีเสียง
ไม่มีเสียง
ไม่มี
ก็พูดดังๆที่จะมีเสียงเนาะ
ๆพูดดังๆนี่
บอกบอกหลวงปู่บอกหลวงปู่ที่
โนโน โนหลวงปู่โนโนจับได้เลขอะไรนี่ก่อนเลขห้าบอกพูดว่า
เลขอะไรนะ
เลขห้ากับเลขศูนย์แล้วก็เลขสาม
ศูนย์ อ่า
หนูชอบไหม เลขไหนชอบสุด
เลขสาม
เลขสาม
เพราะว่าหนูเลขสาม
หนูชอบเลขสาม
ใช่เพราะว่าที่โรงเรียนที่โรงเรียนชักลิ้นชักหนูเพราะว่ามันเป็นเลขสามเพราะว่าหนูเลขเลขสาม
โอ้มาอะไรที่โรงเรียนอะไรนะ
และที่โรงเรียน
ฉันฉันหนูเป็น
อนุบาลสาม
สาม
โอ้อยู่ชั้นอนุบาลสาม
ใช่
มึงติมให้ติมให้นี่ให้มันดังๆ
อืม เออ
เอาพูดดีๆดื้อนี่จะได้
พูดดังๆเลยเออ
ทุนละ
จะได้รถ
นมหน่อยนะ
อืม
จะซื้อรถให้ซื้อรถเก่งมันนี่มัน
อืม
อนุบาลสาม
เก่ง
เออ
จะเรียนเก่ง
ติดไม้ด้วยใช่ธรรมดาเนี่ยนะโตไปจะเป็นดาราใช่ไหมน้องแพร
เออดาราแล้ว
อืมอ่ะ
อยากเป็นคุณครู
อยากเป็นคุณครูทำไมอยากเป็นคุณครู
เออ
เพราะว่าจะได้สอนนักเรียน
อืม
จะได้สอนนักเรียน
ใช่
เป็นนักร้องสอนไม่ได้บุคคลดาราสอนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
อืม
ต้องครูใช่ไหมโอ้ขอหลวงปู่ยังว่าอยากเป็นคุณครู ขอแล้ว แต่ตอนนี้รู้อยากขอหวยเก่งก่อนก็ได้เด้องวดที่แล้วจับได้อะไรนะหนูจับได้เลขอะไรที่แล้ว
ขอตัง เลข
เลขห้า
เลขห้าก็เลขอะไร
เลขห้าแปด
เลขห้าแล้วก็เลขแปด
อ๋อ ไม่ถูกบ่ถูกหรือไม่ถูก
ถูก
ถูก
แต่แม่ไม่ถูก
แม่ไม่ได้ซื้อบ่
แม่แม่
ไม่ได้ซื้อ
วันงวดนี้แม่จะซื้อไหมเนี่ยหึ
ต้องซื้อให้ได้
ต้องซื้อให้ได้เลขนี้นะ
ใช่
เลขอะไรนะ
เลขห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สาม
ออกไหม
หลวงปู่มองหน้าหลวงปู่สิหลวงปู่ให้ไหมลูก
มองแล้วหลวงปู่
ไม่
เหมือนเหมือนที่ที่นางฟันที่บ้าน
หลวง
บอกว่าหลวงปู่ฟันหลอไปบอกอ่ะ
หลวงปู่
ไม่ไม่
นี่นี่เขาบอกว่าฟันที่เห็นหลวงปู่ที่ฟัน <laughs> ตามไปที่บ้าน
หลวงปู่ตามไปที่บ้านไปบอกบ่
บอกฝัน
โอ้งวดนี้หลวงปู่ตามไปไหม ไปไหม
ไป
ไปวันตอนไหน
ใช่
เขาบอกเลขไหมไปบอกเลขไหม
เดี๋ยวให้หลวงปู่ไปบอกนางอีกดิ
แต่
นางจะได้มีตังค์เรียนเป็นคุณครู
ยายที่ตายไปก็เคยมาเข้าฝัน
ยายที่ตายไป
เขาฟันนางนะ
ใช่
ยายไปบอกว่ายังไงไปฟัน เขาฝัน
ยายเขาหนู หนูไปเห็นที่โรงเรียน หนูเห็นยายคุยกับเพื่อนยายหนูก็เลยวิ่งวิ่งเข้าไป แล้วหนูก็ร้องไห้ออกมาเลย
ร้องไห้
ยายอยู่ที่
ใช่
อืม
โรงเรียน ยายยังไปหาที่โรงเรียน
เขามารับหนูแล้ว
คุย
แล้วเขาก็พูดขึ้นว่าร้องร้องทำไมแล้ว เป็นเด็กดีแล้วเป็นคนเก่งแล้ว
อืมหนูเลยร้องเลย เลยไม่หยุดหยุดร้องเลย อืม แล้วหลวงปู่ไปไปยังไงนะหลวงปู่ไปหาเนี่ยฝัน
หลวงปู่หลวงปู่เขาพูดว่า
ภาษาเขมรบ่
เขาพูดภาษาเขมร
เขาบอกว่าโยม เขาบอกว่าโยมแล้วเขาก็ห้อยพระให้
เขาห้อยพระให้
หลวงปู่ให้พระให้ด้วยโอ้ มีบุญตัวนี้ ยังอยู่ไหมพระนี่หลวงปู่ให้ เป็นความฝันเนาะ
ในฝัน
แล้วหลวงปู่ว่าไงอีกให้พระให้เสร็จ
หลวงปู่ก็บอกว่า
รักษาดีๆมันนี่นางบอกแม่
หลวงปู่ให้รักษาดีๆ
ใช่ แล้วก็บอกว่าห้ามหายด้วย
อืม ห้ามหาย
ถ้า ถ้า ถ้ามันหลุดออกเมื่อไหร่ต้องให้ผู้ปกครองสวมใส่ให้อีกครั้ง
อืม
พูดดัง ๆ ว่า
ถ้ามันหลุดก็ขอให้ผู้ปกครองสวมให้
ไม่
แล้วว่าละแน่ละไปละแน่
อื
พูดดังๆว่ะ
ม ตอนนี้หายหรือยังเนี่ย นี่ห้อยอะไรอยู่เนี่ย
ให้พระ
อันนี้
นี่พระอะไร
อันนี้ของหลวงพี่เขาที่
แต่ไม่ใช่หลวงปู่สวงใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี แต่ของหลวงปู่น่ะ
หาอยู่ไม่มี
มันของหลวงปู่น่ะ ที่หลวงปู่ให้ยายที่ตายไปแล้วน่ะของรุ่นรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งรุ่นแรกเลย
จะแต่
ตอนนี้ยังอยู่ไหม
ไม่อยู่ แต่ในฝันน่ะเขาหลวงปู่บอกว่าให้ให้พระนั้นน่ะ อย่าให้หายนะ ที่ที่ที่ยายเคยให้เขาไว้น่ะ แต่ว่ามันหาย
อื ม
แต่คุณยายเคยพูดบอกว่า
ตอนป่วยน่ะ
มันก็เคยได้ยินว่า เอา
พูดดัง
เอา
เคยได้ยิน
ก็เคยได้เห็นยายว่ายายพูดแบบนี้ว่า เก็บรักษาไว้ให้ดีๆนะพระอะที่ห้อยคออยู่
อืม
ตอนตอนแกจะสิ้นน่ะพระติดเหรียญหลวงปู่สวงน่ะ
อ๋อ
ที่หลวงปู่เคยให้
อืม
ยายน่ะให้ยายไว้น่ะ
อืม
แล้วก็ก่อนจะสิ้นน่ะ แกแขวนให้น่ะ
ยายแฟนให้นะอ๋อ
ยายที่ตายจะให้หลาน ทีนี้หลานน่ะ
แต่ ทำหาย
ไม่ทำหาย
เวลาท
แล้วก็หลวงปู่ก็บอกว่าพระที่ พระที่เคยให้น่ะ อยู่กับพ่อกับแม่หรือเปล่า ให้พ่อกับแม่น่ะ เอามาแขวนให้รักษาดีๆนะเขาบอกอย่างนี้ตื่นขึ้นมาแล้วก็บอก
ำอืม
แต่จริง ๆ พระนั้นน่ะ หายตั้งแต่ยายเขาตอนใกล้จะสิ้นใจน่ะเขาให้เขายื่นให้กับหลานเขา
อืม
เขาได้จากหลวงปู่ตอนที่ยังไม่
ยายนี่ได้จากหลวงปู่เลย
จะ
อ๋อแสดงว่า
แล้วก็ ไอ้นั่นไอ้นั่นนะหมากที่ที่หลวงปู่กินแล้วก็ให้ยายด้วยแล้วก็ให้เรียนด้วย
ๆกากมา
เออ
ตอนนี้ยังอยู่
กาก
ชานหมากยังอยู่
ยังอยู่
อยู่กับแม่เนี่ย
อยู่กับ
แต่แต่ตอนที่หนูอยู่กับพ่อหนูภาวนาหนูภาวนาให้ยายไม่ให้ยายปลอดภัยแต่
ตาอยู่กับตา
อืม
แต่ยายก็สิ้นใจไปก่อน
อืม
อ๋อ
ก็เลยร้องไห้เลย
อืม
ร้องไห้บ่ตอนยายสิ้นใจ
ยังจำอยู่เลย
อืม จำนานหรือยังยายสิ้นใจ
หก หกสี่ธันวาหกสี่
หกสี่อ๋อเออพูดแล้วจะร้องไห้อีกแล้วนะไม่เป็นไรได้เลขแล้ว
จ้ะ
พ่อพ่อเคยบอกว่า ถ้าเราร้องไห้เมื่อไหร่ เราเราต้องกั้นใจ ถ้าเราไม่กั้นใจเราก็จะเป็น เราก็จะเป็นอ่อนแอแล้วก็
อ่อนแอ
เป็นเด็กที่ไม่น่ารักแล้วก็ไม่แจ่มใส
อืม
อ๋อ อันนี้จะร้องไห้กันน่ารักเหมือนกันนะนี่หัวเราะกันน่ารักน้องแพร
น้องแพรบอกหลวงปู่ถูกไหมหลวงปู่เลขนี่
ถูกไหม
ถูกไหม
ถูกมากี่งวดแล้วนี่ ที่จับ
ถูกมาสองงวด
สองงวดเลยบ่ครับ
จ้ะ
งวดที่แล้วเราจับได้อะไรครับงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเขาจับเลขศูนย์กับเลขห้าแล้วก็เลขแปด
เลขศูนย์ห้าแปด
จ้ะได้อยู่ลอตเตอรี่ข้างหน้ามันออกศูนย์ห้าแปดข้างล่าง ข้างล่างมันออกแปดห้าไง
ครับแล้วงวดที่แล้วก็งวดก่อนนู่นนะ
ก่อนนู้นมันจัดนานมากเลยเดือนก่อนนู้นถูกอยู่
อ๋อก็ถูก มาจับทีไรเข้าทุกทีบ่
จ้ะแต่นานๆไม่ค่อยได้พามาไม่เขากลับเฉยๆไม่เลยได้ขอเลข
อืม
บทชีอยู่นี่เด้อ
อื ม
อยู่กับนกพืช
ครับงวดนี้ได้ขอหลวงปู่อ่ะ
อยู่ที่น้อยอยู่ที่น้อย
สวดมนต์เป็นไหม สวดให้
หืม
สวดเหรอเอา
สวดหลวงปู่ฟังหน่อยได้ไหมนี่
เอาสวดมาเอาสวดมาลองมา
สวดเหมือนที่โรงเรียนนี่นางอ่ะลูกจำ
เอาสวดมา
สวดยังไงจำได้ไหม
ได้ไหมล่ะ
เอาสวดมา
คุณครูพาสวด
จำได้
เอาสวดดูมา
สวดให้ดูหน่อยสิ
เอาสวดมา
สวดยังไงบ้าง สวดก็ให้หลวงปู่ฟังหน่อย
ที่
หันหันไปทางหลวงปู่ก็ได้อะไหว้หลวงปู่
เอาสวดเลยเอาสวดเลย
อะสวดหน่อยนะครับ
สวดดังๆ
พูด ดัง ๆ เลย
จะไม่
เอาสวดเลยเอาสวดเลยไม่ต้องอายสวดเลย
ไม่ต้องอายสวดหลวงปู่ไม่ต้องอายเรา
ให้หลวงปู่ฟัง ให้หลวงปู่
ไม่กล้า
เอาเป็นไร
กลัวทำไมหลวงปู่
เอาสวดเลย
กลัวสวดพิษผมไม่พิษแล้วจ้ะ
เอา
อืม
เอาสวดเลย
อ่ะ
เอาลองดูเลย
น้องแพรจะเป็น
อันนี้
ฮะ
สุดไม่ได้
ว่าสวดได้เลย
อย่าบอก ซซองไม่มาสวดไม่ได้บ่ <laughs> ซองไม่มาสวดไม่ได้วะ
ก็ตอนตอน
จ้ะ
มาคราวก่อนก็
ตอนตอนตอนนั้นที่แม่พามาลาลมเคยสวดภาวนาที่พระเคยสวดตั้งแต่ก่อน
เอาเอาถ้า ถ้าไม่สวด
ก็ไอ้นางก็พูดตามพี่คนนั้นที่เขามาเป็นร่างทรงไง
เออเอาถ้าถ้าถ้า
อ๋อ
พี่ลูกคนที่เขาเป็นไปรษณีย์ที่เขา
ไม่สวด
แต่
โอ
ที่เขาเขียน้รูปพญานาคสีขาว
โอ้นี่ที่มีพญานาคนี่นะน้องสีตาใช่ไหม
อืม
ๆใช่
เคยมาด้วยบอกกับน้องสีตาอ่ะ
ก็มา
แต่มัน
มามาอยู่ประจำตอนนั้นนะ
เอานั่งเอาถ้าสวดไม่ได้รำเลยเอารำเลยเอาเอา
ถ้าถูกนี่จะรำไหมเนี่ย
ฟ้อนเลยเอาเอาฟ้อนเลย
หืม
เอาลุกขึ้นฟ้อนเลยเอาฟ้อนทางนี้หลวงปู่ดูฟ้อนสวยด้วยเอา
ก็ตอนสามปีจำอายุสามขวบนะเขามาเขาก็มาฉีกเอาใบกล้วยแล้วก็ม้วนๆเป็นเล็บยาวๆแล้วก็ก็มา
อืม
รำ
อ่านี่มัน ไม่นี่หรอก
มีเส้นนานยังครับ
นาน
น้องแพรเนี่ย
ก็
มันดับเนี่ยมันไม่ไหม้
เออก็ตั้งแต่เขาสามปีแล้วมั้งสาม
อืม
ไม่นะสี่ขวบไม่ใช่เหรอ
สามขวบ สี่ขวบนั่นแหละตอนในนางรู้ว่า
อืม
เออ
สี่ขวบ ตอนนี้ห้าขวบแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ตอนนี้ห้าจ้ะ
อนุบาลอะไรนะอนุบาลสามอะไรนะ
อนุบาลอะไรลูก
สาม
อืมก็เลยว่าเลขสามต้องมาแน่นอนชอบเลขสามมากก็วิ่งสามกว่านะครับ
เพราะว่าหนูเลขสามอยู่แล้ว
หนูเลขสามอยู่แล้ว
เพราะว่า
เลขสามอะไรเลขสามสิบนะ
แต่แต่หนูชอบ
โอ้สามสิบสามศูนย์นะ
แต่หนูชอบเขียนพญานาคมาก
เขียนเลขได้ไหมนี่
เขียนพญานาคเขียนได้
เขียนได้มีปากกาหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวมึงจะให้เขียนเลขสอง
เขียนเลขห้าตัวใหญ่ๆสิลูก
ให้น้อง ให้น้องแพรน้องอะไรน้องน้องแพรเนาะ
เลข
ตัวใหญ่เลยจ้ะ
มันดารามาเมื่อวานเองนี่น้องแพรนี่
น้องแพรใช่ไหมอ่ะเขียน
เลขศูนย์อันนั้นเลขห้าเออนั่นเลขห้าแล้วก็เลขศูนย์
ห้าศูนย์สามใช่ไหม หนูเขียนใหญ่ๆเลยก็ได้ ใหญ่ๆเลยได้ไหม ใหญ่ๆเหมือนปิงปองเลย เออใหญ่ๆเลยห้าใหญ่ๆเลยอ่ะห้าจัมโบ้อ่ะเล็กเกินอ่ะศูนย์สาม
อ่าเมื่อคุณครู คุณครูอะไร
เลขสามน่ะดีๆนะลูกทำไมเลขสามเป็นไง
ถ้าคุณนางทำไม่ถนัด
หืม
ที่จะแบบแต่เราต้องทำแบบนี้
อืม
เออ
อ่าชอบสาม
ออกจริงไหมเนี่ย
นั่นอะมองหน้าหลวงปู่
หลวงปู่ว่าออกไหมนี่เดี๋ยว
ออกจริงไหม
ตอนศูนย์ห้าแปดอะแม่หลวงปู่ที่อยู่ที่หนุพื้นอะฟันร้อนอะมาหานางทำไม
อืม
เนี่ยหลวงปู่ก็บอกว่าฟันร้อน
ห้าศูนย์สามได้ FC นะครับ แต่ว่าเราเขียนสามมันก็สองโอ้สามมันก็สองเลยนี่น้องแพรนะครับ <coughs> ห้าขวบหลวงปู่ให้ไหมเนี่ยหลวงปู่ให้ถูกไหมนี่ถูก
พูดว่า
ถูก
ถูกอืม
ถูกจริงทำไม่ถูกทำยังไง
หลวงปู่
ถ้าไม่ถูกก็ไหว้
ก็ถ้าไม่ถูกก็ไหว้
ทำไมถูกก็ไหว้หลวงปู่ขอใหม่
ไหว้แล้วก็กลับบ้าน
ถ้าไม่ถูกก็ไหว้
ว่า
ไหว้แล้ว
ไหว้
แล้วก็
กลับมา
แล้วก็กลับบ้าน
อืมขอหลวงปู่ให้เข้าฝันเลย เข้าฝันแล้วยังงวดนี้ยัง
ยัง
เวลาหลวงปู่ไปเข้าฝันเขาจะบอกแม่
จ้ะเขาจะบอกแม่
อย่างงวดที่แล้วเขาก็บอก
บอกก็บอกว่าหลวงปู่ที่เห็นอยู่ที่กระท่อมฟันหลอนะฟันเหลืองที่เนี่ยแว่นตานะก็บอกว่า
ถูก
แม่หลวงปู่ที่ฟันหลอที่กระท่อมหนูปื้นน่ะ มาหา แล้วก็บอกว่า ซื้อเอาเด้อที่ที่จับลูกปิงปองก็บอกอย่างนี้
ที่ศูนย์เป็นห้านะ
จ้ะ
อืม
ก็ซื้อซื้ออยู่เลขหน้ามันออกศูนย์ห้าแปด
อืม
ศูนย์ห้าแปด
หลวงปู่ไปเข้าฝัน
เขาก็จับได้ศูนย์ห้าแปดเลขศูนย์แล้วก็เลขห้าแล้วก็เลขแปดงวดก่อน
สงสัยคืนนี้มั้งหลวงปู่ไปเข้าฝัน
แต่มันออกแปดห้าล่างอะงวดก่อน
อืม
เลขแต่ก็ได้ลอตเตอรี่เลขสามตัวหน้า ใบเดียวใบหนึ่ง
ไม่เดียวอืม
จ้ะ
ครับอ่ะโอเค
จ้ะ
เป็นอาจารย์ด้วยนี่
FC ถ้าเราเราอยากเป็นอาจารย์ด้วยน้องแพรนะครับน้องแพรครับ
บวชชีไปเนาะ ไม่ต้องเป็นครูหรอกบวชชีอยู่นี่เลย
อาลำลากันไปกับ FC นะครับขอบเลข503
เอาเงิน
กับน้องแพรนะครับ
เดี๋ยวเขาถูกเลขเขาก็มาถวายเงินเยอะแยะ
สาธุอ่ะลำลากันไปขอบคุณครับ สวัสดีครับผม